ยิงเลยแบบประเภท
เฮ้ยก็ยังแดงอยู่ว่ะ
เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะฮะ ตอนนี้เรากำลัง วิ่งโจมตีคนอยู่นะฮะ
กระซิบทำไม
หลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานเกือบปีนะฮะ ไม่ได้เล่นกันเลยทีเดียว
ปีเลยอะ
เฟรมไปดูบ้านหลังเราดิเฟรม
มันไม่ขึ้นหัวว่ะ
เกิดมันเกิดมันเกิด
ไหน
มันเกิดแล้ว
ขึ้นหัวก็ได้
คือสมัยคนแค่นี้เอง
เดี๋ยวขึ้นไปดู มันแดง
ของเรานี่ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่
แต่ก็ไม่น้อยนะฮะ
แต่ก็ไม่น้อย เฮ้ยไปดูดิไปดูดิ เฮ้ยยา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 
ยาพุทธเลย
ยา หัวมุงบาส ตอนนี้เราอยู่เมืองสมอลวิลกันนะผีไหนวะ อยู่เมืองสมอลวิลกันนะฮะ ตอนนี้เป็นเพลา 3 โมงเย็น เฮ้ยผีวิ่งตามอ่ะ
AK74M ใครวะแอนดอทวะ เหลือหนึ่งนัดเหลือเต็มที่หนึ่งนัด เฮ้ยมีกองเงินด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเสียเวลาเอาเอง
เฮ้ย
เสียอาหารหิวหิวหิว ตอนนี้เราก็ยังไม่มีจุดมุ่งหมายที่จะทำอะไรกัน
อารยธรรมการฟาร์มแน่นอนอ่ะ
<laughs> รู้สึกเรามาเล่นแต่ทีไม่เคยมีจุดมุ่งหมายทีเลย เฟรมผีเฟรม
จุดมุ่งหมายเราไงฟาร์มผีไง
เราต้องมองบนเขาด้วยนะฮะส่วนใหญ่มันจะมีสไน
เมื่อกี้กดเพิ่มเรื่องไหมวะ
ส่องเลย ทำไมแม่งสูงไปวะ เออ AK มีกี่นัดอะ
เหมือนนะ
ปืนพงปืนพกไม่เก็บเลย
เพราะว่าแม่งเข้าเบอร์นี้แน่แน่เลยวะ
เข้าไปไหน
ธนาคาร
รู้แล้วว่าภารกิจเราทำอะไรดีเว้ย
มาดิ
ยิงผี ตอนนี้คนในเซิร์ฟมี24คนนะฮะ
ไอสัตว์ตกใจนึกว่าคนเหี้ย
อยู่เมืองเรา23คน
เฮ้ยทำไมคนมันเริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นวะ
เออ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เยอะเหลือเกิน
เฟรมสนใจตายเพราะ MP5 อีกก็ ก็สงสารไอ้เฟรมในวันนั้นนะ <laughs> ไม่วันนั้นในวันนี้ดิ ลุงขี้เลยเฟรมกูอะ
ถึงรอมาโอ้ my god
เฮ้ยเราดิสไปเซิร์ฟหนึ่งกันเดียวไป
รออะไรล่ะ ไปกันเลยสิว่า
ไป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  เฮ้ยผีมาว่ะเฟรมจัดการดิเพื่อนรัก
หนีแม่งเลย
เฟรมผีมาแล้วเฟรมมันใกล้เข้ามาแล้วเฟรม
ตีเลยตีเลยเดี๋ยวเราค่อยยิงให้
ยิงทำไม
แบบเผื่อมาเยอะอะไรเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมีคนยิงมีคนยิงเฟรมเฟรมเฟรม
อ่ะ ออกละ
เฟรมเฟรมไปอยู่ตรงนี้กันเฟรมจะขึ้นไปดู
มึงยิงหรือเปล่า
เฟรมอะ ไม่กูไม่ได้ยิง ไปมึงไปอยู่ตรงมุมก่อนกูจะขึ้นไปข้างบน
ไปเดี๋ยวไปเข้าไป
เฮ้ยทำไมโดดขึ้นไม่ได้วะ
เออเมื่อกี้เสียงปืน M16 นี่ว่ะ
เฮ้ยโดดขึ้นไม่ได้ว่ะ เฟรมมึงตัวสูงปะเนี่ย
กูก้มให้อะ
เฮ้ยโดดขึ้นไม่ได้จริงๆนะเว้ย ขึ้นหลังเฟรมไม่ได้เว้ย
ไม่เซียน ไม่เซียนนะเด็
ไหนมึงเอ้ย
เฮ้ยเออใช่มีคนอยู่
เฟรมลองหันหน้ามันดิ
แบงค์มาแล้วแบงค์มาแล้ว
หันหน้ามาหากูอะ
อันหนึ่ง อ้าวหลุดสาม
พี่ไม้แอตตี้หน่อย
ไอ้เชี่ยหลุด
เอาแล้ว
ทำไมมันแดงอะ
ผีเปล่ามะ
หลุดอันหนึ่ง
แบงค์มาดิแบงค์มา มันต้องเล่นเซิร์ฟเวอร์
แอตตี้ก่อนแอตตี้ก่อน
แอบไปแล้ว แน่
พี่ไม้ตัวเดียว
บ้า รับตี้ดิ
ครับแล้ว ทำไมลองยืนดิเดี๋ยวแบงค์ลองโดดดิ ลองยืนดิ
อ่ะ
ก็แต่
แล้วทำไมขึ้นไม่ได้วะ เฮ้ยแดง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 
มีคนวิ่งมีคนวิ่งได้ยินเสียงคนวิ่งปะ วิ่งก่อนมาวิ่งก่อน
อยู่ไหนวะ
ได้ยินเสียงคนวิ่งปะ
เอาแล้วตอนนี้นะครับ
จับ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 
ตอนนี้เราก็เจอคนแล้วนะ แต่เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ไหน
เอา
เหมือนเขาจะวิ่งเข้ามาแล้วเขาเข้ามาแล้วครับเขาสองคนครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สองคนบ้างหรือคนเดียว
สองคนสองคนสามคน
จะบ้ากระมัง ต้องตายกันไปข้างหนึ่งเลย ผีมาผีมา
เดี๋ยวเพิ่งเข้ามานะเว้ย
คุยสองคนอยู่ข้างหน้าเนี่ย
พี่ไม้
เฮ้ยเป๋าใหญ่ด้วยว่ะสี่ว่ะไอ้แบงค์
ดิดดิดิด
สี่ดิดไม่ทันหรอกมันวิ่งเข้ามา
เฮ้ย
ดิดหัน
แบงค์ ลูกซองปะวะ
ไม่ทันทันยี่อะไรอย่ายุดิอย่ายุอย่ายุ กำลังไอ้นี่อยู่ดิดก็ตายหาพอดี
เอ้ยมันกำลังเข้ามาแล้วนะดูด้วยนะ
เว้ย บุญเลย
เข้ามาดิรีบเข้ามาเร็ว
เข้ามาช่วยหน่อยเฟรมเลย
แตกหนึ่ง
ขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
พี่ไม่พี่ ไอ้คนยิงจากข้างนอกมาช่วยคนหนึ่ง
ใจดีจัง
พี่ไม่ยิง พี่ไม่รอปืนกลยิงระวังมันเล็งอยู่
เฮ้ยไหนบอกช่วยไงไม่ได้ช่วย
มันช่วยมันยิงกันจากข้างนอกคนนึง
ใช่เหรอ
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันกำลังเข้ามาเว้ย แตก
ไม่แตกไม่แตก
แตก
เออข้างนอกแตกไม่มา เห็นปะมันยิงจากข้างนอกใช่ปะ
แตก มันแตกอีกคนแล้ว
แตกสองคนเลยเฮียเหลือข้างนอกคนนึงเห็นปะ
<laughs> อย่าทำเป็นซ่าไอ้น้อง ผีตบผีตบ อุ้ยผีตบผีตบแบงค์ลุยแบงค์
แตกก็เด้สัตว์
โอ้ยผีตบกูไปดิสัส อุ้ยสองทีห่าติดเชื้อด้วย
มาใหม่นะ เยซูตาด้วยสัตว์มาใหม่นะ
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าไปท้าเขาดิ
ผีต้อง
อุ้ยเสียงดังอ้า
สอง
มีคนยิง น่ากลัวจัง
อยู่ข้างนอกคนหนึ่ง
เฮ้ยเอาไงดีวะอุ้ยของเต็มเลย อุ้ยอะไรครับแคนเราครับแคนเราตอนนี้แคนเราฆ่ามันได้
ใจเย็นไว้ใจเย็นแบงค์เอง
เฮ้ยซิกไว้ซิกซิกตกโอ้โห
เยอะอะซิกเยอะอะ
เขาไม่ได้มาตัวเปล่านะครับพวกนี้เขาเอาอาหารและยามาช่วยเราด้วยนะ
เยอะอะบานอะบานตันไทยเลยอะบานแจ้เลยอะ
เฮ้ยมีสตาร์แน็กด้วยเฮ้ยไม่เอา เอาเม็ดคิดดิ เฟรม มีปืนให้นายแล้วเว้ย
เยอะอะเกาะไนวิชั่นกระเป๋าเยอะอะจริง เพิ่มอะ
เฮ้ยมีสไนด้วยว่ะ เฟรมเข้ามายังอ่ะเพื่อนเพื่อนรัก ใครอ่ะเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> ไม่อยู่แล้วไอ้บ้าใครจะอยู่อ่ะ แบงค์รวบรวมของให้ได้เยอะที่สุด แล้วใครวิ่งผ่านหน้าประตูใครวิ่งผ่านหน้าประตู
เนี่ยหมดแล้วเนี่ยเหลือแต่ห้องนู้นอ่ะ
เฮ้ย มีคนวิ่งผ่านหน้าประตูด้วยเมื่อกี้
โอ้โหเยอะข้างนอกเกาะแม่งเยอะสาย
อยู่หน้าประตูคนหนึ่งเห็นปะ
นั่นไงนั่นไงเห็นไหมเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว มันมีคนช่วยยิงจากข้างนอกมาด้วยเว้ยเข้าเลยเว้ย
อ้าว
แม่ยิงขู่
เองขู่ข้าเหรอ ไปละ
มาข้างหน้าแล้วมาข้างหน้าแล้ว มาข้างหน้าแล้ว
ข้างๆเข้าอีกแน่เลยวะ
ระวังระวัง
รู้สึกเหมือนข้างๆมันเคลื่อนไหวยังไงไม่รู้อะ เฟรมเมื่อไหร่เข้ามาเฟรม
รอนานแล้วเฮ้ย
เข้าไม่ได้
เนี่ยมันอยู่ข้างหน้ามันอะ เฮ้ยยิงไม่ออก เฮ้ยวัดเชิงกูละ มึงตายกูก็มึงตายมึงก็ไม่ตายอ่ะดิ
อ๋อ
สองคนสองคน
สองคนแล้วเหรอ
สองคนแล้วนะมาฆ่าคนดูละฝั่งหนึ่งสามแล้วมันมาแล้วเรียกพวกมาแล้ว คนเดิมคนเดิม
มาเร็วเนาะพวกนี้
เออมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เดี๋ยวกูลองรีคอมก่อนเข้าไม่ได้
สามแล้วสามแล้วแจ้
ไม่ได้ลองรีคอมก่อน
อุ้ยเข้าหน้า ตกใจในวิชานึกว่าตาคน มันมารวบรวมของแน่เลยวะห้องนู้นอะนะ เฮ้ยมาแล้วแบงค์ อย่ายิงเล่นเฉยๆซีแม็กออกมาซีแม็ก ใช้ซีแม็กแล้วอะ
ไประวังไม้ระวัง
ระวังเลยปะอุ้ยเหมือนมาเยอะว่ะ
เยอะเยอะเยอะจริงเยอะจริงอันนี้เยอะจริงระเบิดไอสัตว์
เฮ้ยระเบิดมาแล้วกดปั๊มเลือดสองลูก โอ้ my god โอ้ my god ตายแล้ว
นิ่ง ระเบิดนิ่งเฮ้ยมาไม่น่ารอดอ่ะ
ตาย กดตายมันไป โอ้โห
ห้า หก
1 2 3 4 5 6ถ้ามึงมาเยอะขนาดนี้นะ มึงบอกเลยเดี๋ยวกูยิงตัวเองตายก็ได้ โอ้โหอะไรวะจบไม่สวยเลยวะ อุ้ยของแบบหายอย่างเร็วอ่ะแบงค์ <laughs> มันเก็บหายอย่างเร็วอ่ะ แน่นอนจริงๆว่ะพวกนี้ เดี๋ยวละ